กลับมาดูในอุโบสถวิธีท่านเนี่ย
174
174 ข้อ 36
ภิกษุรูปใด
ภิกษุรูปใด
รู้อยู่แต่
รู้อยู่แต่มุ่งจะลบหลู่ให้อัปยศ
จะลบหลู่ อับ นำของขบฉันมาแล้ว
นำของขบฉันมาแล้ว
พึงปวารณาภิกษุผู้กำลังฉันข้าว
พึงปวารณาภิกษุผู้กำลังฉันค้างอยู่ซึ่งห้ามภัตเสียแล้ว
ซึ่งห้ามเสีย ด้วยของเคี้ยวก็ดี
ก็ดีด้วยของฉันก็ดีที่ยังไม่ทำ
ด้วยของฉันก็ดี ที่ยังไม่ทำอานะติริต
อนะติริตต
วินัยกรรม
วินัยกรรมด้วยคำว่า
ด้วยคำว่าภิกษุเชิญท่านเคี้ยว
ภิกษุเชิญท่านเคี้ยว หรือเชิญท่านฉันเมื่อภิกษุรูปนั้นฉันอาหารนั้นต้องอาบัติปาจิตตีรูปที่ฉันต้องเพราะสิกขาบทก่อน
หรือเชิญ ฉัน ภิกษุ ฉันอาหาร ต้องอาบัติ ติ รูปที่ฉันต้องเพราะสิกขาบทก่อน
ส่วนผู้ที่นำมาให้
ส่วน นำมาให้
ต้องเพราะสิกขาบทนี้
ต้องเพราะสิกขาบทนี้
นี่ จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ข้อนี้ก็สืบเนื่องมาจากข้อก่อนนะ ที่ว่าภิกษุใดรู้อยู่ใช่ไหมเคยรู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนน่ะฉันเสร็จห้ามภัตเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตัวเองมีใจไม่ดีนะ ต้องการจะลบหลู่ครับต้องการจะหาเรื่องเข้านะ เนี่ยลบหลู่ให้ประโยชน์คือต้องการจะหาเรื่องเข้านะครับ ก็เอาของเคี้ยวของฉันแหละนะ พึงปวารณา ขอปวารณาที่ไม่ถึงไม่ที่หมายถึงห้ามนะครับหมายถึงว่าเชื้อเชิญนะนำไปให้นะเชื้อเชิญนะอ้าวเอาไม่ท่านนะครับเอาเถอะเอาไปให้นะครับ นี่นะ รู้ทั้งรู้ก็อย่าเอาของที่ของฉันเนี่ย ที่ยังไม่ได้ทำเป็นเดนด้วยนะครับเพราะตั้งใจจะให้แกต้องอาบัติเท่านั้นใช่ไหม หรือว่าแกห้ามพลาดแล้วเราก็อาหารที่มันเป็นเดนไปให้ท่าน แกได้ต้องอาบัติแล้วก็จะว่าแกเลย อย่างนี้นะมีใจไม่ดีอย่างนี้นะครับถ้าภิกษุรูปนั้นรูปที่เราเอาอาหารไปให้ท่านท่านรับนะครับแล้วก็จะฉันคนเอาไปให้ต้องทุกกฎ เมื่อท่านฉันก็ต้องทุกกฎอีกนะครับอย่างนี้ ซึ่งจะเป็นตู้คำเกินมั้ย เมื่อท่านฉันเสร็จแล้วนะครับรูปที่เอาไปให้เนี่ยต้องอาบัติอะไรนะ ต้องบัติไปตีในสิกขาบทนี้นะครับแต่รูปที่ฉันเนี่ยต้องบัติปาจิตตีในสิกขาบทก่อนนะครับ นี่นะ รูปที่ฉันเนี่ยเขาต้องตอนไหนนะเขาต้องตั้งแต่ลงมือฉันแล้วใช่ไหมครับทุกๆคำกลืนเนี่ย แต่ว่ารูปนี้ต้องร้อย รูปที่เอาไปให้เนี่ยต้องรอให้รูปนั้นฉันเสร็จก่อนนะครับจึงต้องบัตรไปตีในสิกขาบทนี้นะ นี่นะครับ ถูกแล้วนะ ต่อไปเรามาดูต้นบัญญัตินะครับข้อนี้ไม่ยากแล้วนะ ต้นบัญญัตินะครับ เรื่องของภิกษุสองรูป โดยสมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุสองรูปเดินทางไกลไปยังพระนครสาวัตถีในโกศลชนบทภิกษุรูปหนึ่งประพฤติอนาจารภิกษุผู้เป็นเพื่อนจึงเตือนเธอว่าอาวุโส ท่านอย่าได้ทำอย่างนั้น ประพฤติอนาจารคือทำผิดวินัยอะไรบางอย่างนะ อีกรูปหนึ่งก็เตือนนะครับเนี่ย ท่านอย่าได้ทำอย่างนั้นเพราะมันไม่สมควร เธอได้ผูกใจเจ็บในภิกษุเพื่อนนั้นโอ้ยโดนเตือนไม่ได้เสียศักดิ์ศรีก่อนนะ
อืม
ทั้งที่เธอทำผิดนั่นแหละนะพอเขาเตือนไม่ได้โกรธนะครับไม่พอใจ ผูกใจเจ็บด้วยนะในภิกษุเพื่อนนั้น ครั้นภิกษุสองรูปนั้นไปถึงพระนครสาวัตถีแล้ว พอดีเวลานั้นในพระนครสาวัตถีมีสังฆภัตของประชาชนหนึ่งเข้าถวายสังฆภัตใช่ไหม ภิกษุผู้เป็นเพื่อนฉันเสร็จห้ามภัตแล้วภิกษุรูปที่ผูกใจเจ็บไปสู่ตระกูลญาติรับบิณฑบาตมาแล้วเข้าไปหาภิกษุที่เป็นเพื่อนนั้น ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับเธอว่าอาวุโสนิมนต์ฉันนะครับนี่ไงแต่หาเรื่องนะท่านที่รู้ว่าเขาฉันเสร็จห้ามภัตแล้วใช่ไหม
อ่า
เอาอาหารไปให้เขาฉันจะได้โจอาบัติคืนมั่ง <laughs> ภิกษุผู้เป็นเพื่อนปฏิเสธว่าพอแล้วอาวุโส ผมบริบูรณ์แล้ว <coughs> รูปที่ผูกใจเจ็บก็แค่นไขว่าอาวุโสบิณฑบาตอร่อยนิมนต์ฉันเถิดนะครับ
เออ
เอาเถอะหน้าเอาเถอะหน้าอร่อยนะครับ
สักหน่อยก็ดี
ครับ ครั้นภิกษุผู้เป็นเพื่อนถูกภิกษุผู้ผูกใจเจ็บนั้นแค่นไข จึงได้ฉันนะอาจจะฉันอาจจะเกรงใจอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยฉันบิณฑบาตนั้น รูปที่ผูกใจเจ็บจึงพูดต่อว่าภิกษุผู้เป็นเพื่อนว่าอาวุโส ท่านได้สำคัญผมว่าเป็นผู้ที่ท่านควรว่ากล่าว ท่านเองฉันเสร็จห้ามพันแล้วยังฉันโภชนะอันไม่ใช่เดได้นี่ไง
เออ
เนี่ยมาว่าผมเลยท่านนี่แหละ
เอออย่างนี้อย่างนี้
อย่าทำอย่างนี้นะเอาคืนนะครับ ผู้เป็นเพื่อนนั้นก็เลยค้านว่าอาวุโสท่านควรบอกไม่ใช่หรือ เนี่ยควรจะบอกไม่ใช่หรือว่ามันยังไม่เป็นเดใช่ไหม
อืม
ลูกที่ผูกใจเจ็บก็พูดแย้งว่าอาวุโสท่านต้องถามไม่ใช่หรือ <coughs> นะครับครั้นแล้วภิกษุผู้เป็นเพื่อนได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุผู้มากน้อยสันโดษแต่ก็เพ่งต้องเตรียมพุทธนาว่าฉะนั้นภิกษุจึงได้นำปวารณา ภิกษุผู้ฉันเสร็จห้ามพันแล้วด้วยโภชนะอันไม่ใช่เดนเล่าแล้วกล่าวถึงเรื่องแหล่งพระพาเจ้า พระองค์ทรงสอบถามทรงติเตียนภิกษุรูปนั้นและก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับ คำนี้ก็ไม่ยากคำอธิบายก็ไม่เยอะนิดเดียวครับ ก็มาดูในกังขากันที หน้า199 199ข้อที่6 อธิบายทุติยปวารณาสิกขาบท พึงทราบอธิบายในสิกขาบทที่6ต่อไปครับคำว่าอภิหัตถุงปวารยะ ที่แปลว่าพึงนำไปปวารณาใช่ไหม ความว่าภิกษุนะครับนำมาแล้วเชื้อเชิญอย่างนี้ว่า เขาว่านำมาผมตกไปผมเขียนให้นะครับ ดูก่อนภิกษุนิมนต์เคี้ยวนิมนต์ฉันเถิด คำว่าชานังความว่าภิกษุรู้ว่าภิกษุนั้นห้ามภัตแล้วรู้ทั้งรู้นะว่าเพื่อนเนี่ยเขาห้ามภัตแล้วใช่ไหม จะด้วยได้เห็นหรือได้ยินมาก็ตามนะครับ คำว่าอาสาหนาเปโคได้แก่ภิกษุมุ่งจะใส่ร้ายเนี่ยมีใจไม่ดีนะ คือจะให้ถึงความเป็นคนเก้อเขินให้อัปยศให้เก้อเขินใช่ไหมนะครับคำว่าพุทธสมิงปาจิตยัง เมื่อน้อมเข้าไปให้ต้องบัตทุกกฎก่อน ลูกที่น้อมนะต้องทุกกฎนะครับถ้าภิกษุนั้นรับอาหารนั้น ภิกษุผู้น้อมไปให้ต้องบัตทุกกฎอีกนะครับหนึ่งตัว
ในสองตัว
ครับเมื่อภิกษุนั้นกำลังฉันภิกษุผู้นำไปให้ต้องบัตทุกกฎนะครับตามคำเกินของภิกษุผู้ฉันนั้นนะ
สามตัว
ทุกคำเกินหลายตัวนะครับเนี่ยทุกคำเกินเลยทุกกฎทุกกฎทุกกฎไปเรื่อยๆนะครับ พอลูกที่ฉันน่ะฉันเสร็จนะครับภิกษุผู้นำไปต้องบัตปาจิตตีนะครับ
แล้วภิกษุผู้ฉันไม่ต้องนะ
ในสิ่ง ผู้ฉันก็ต้องบัตปาจิตตีด้วยสิกขาบทก่อนนะครับตั้งแต่ฉันนะแล้วก็ต้องทุกคำคืนกันนะครับ อันนี้แค่นี้นะ คำที่บานแล้วก็สรุปมาให้สั้นๆง่ายๆนะครับ เหตุเกิดและประเภทอาบัติสิกขาบทนี้พระพุทธเจ้าทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งในเมืองสาวัตถีทรงบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการนำโภชนะเข้าไปให้แก่ภิกษุผู้ห้ามภัตแล้วนะครับเป็นอสาธารณบัญญัติภิกษุนี้ไม่มีนะครับ อนันติกะไม่เกี่ยวการใช้นะครับเนี่ยนะใคร นำไปเองนะโดนเองนะครับภิกษุนั้นห้ามภัตแล้วรู้ว่าห้ามภัตแล้วนำไปให้ต้องบัตรปาจิตตี มีความสงสัยก็ดีใช่ไหม ถ้ามีความสงสัยเนี่ยแล้วก็นำไปให้จะต้องบัตรทุกกฎนะครับ นำของฉันมียามากาลิเป็นต้นไปให้เพื่อเป็นอาหารก็ดี อันนี้ก็เป็นอาบัติทุกกฎ ในเวลาที่ภิกษุรับหรือฉันของเหล่านั้นก็ดีนะครับทุกกฎเท่านั้น ยังไม่ได้ห้ามภัตนะเขายังไม่ห้ามเลยแต่เข้าใจว่าห้ามภัตแล้วหรือมีความสงสัยก็ดีก็นำไปให้นะครับต้องอาบัติทุกกฎนะครับอันนี้ อนาบัติภิกษุไม่ต้องอาบัติเมื่อยังไม่ได้ห้ามภัตเข้าใจว่าไม่ได้ห้ามภัตนำไปให้นี่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร ทำให้เป็นของเดนเป็นเดนก่อนแล้วจึงนำไปให้ได้ครับแล้วก็ทำเป็นเดนก่อนไงแล้วก็ค่อยไปให้เพื่อนนะครับอันนี้ได้ บอกก่อนว่าท่านจงทำเป็นของกัปปิยะก่อนนะ จึงค่อยฉันนะแล้วก็บอกเขานี่ท่านทำเป็นเดนก่อนหน้าแล้วค่อยฉันนะครับได้ ให้ด้วยคำว่าท่านจงนำไปให้ผู้อื่นไม่ได้ให้ท่านนะให้ไปให้คนอื่นทีนึงได้ครับ นำยามาการลิเป็นต้นไปให้ด้วยคำว่าเมื่อมีเหตุมีปัจจัยท่านจงฉันเถิดให้เขาฉันตามเหตุ นะครับ อันนี้และภิกษุบ้าเป็นต้นก็ไม่ต้องอาบัติ องค์อาบัติในสิกขาบทนี้มีองค์ห้าเหล่านี้คือหนึ่งภิกษุห้ามพันแล้ว สองรู้ว่าท่านห้ามพันแล้วนะคือต้องรู้นะครับ สาม มุ่งจะใส่ร้ายสี่เชื้อเชิญด้วยโภชนะที่ยังไม่เป็นเดชห้าภิกษุนั้นฉันเสร็จเมื่อครบองค์ห้าก็ต้องอาบัติไปทีในสิกขาบทนี้นะครับสมุฏฐานเป็นต้นเช่นเดียวกับในทินาทานสิกขาบท คืออะไรครับ
กาย
สาม
กายจิต
กายจิต
กายวาจา
วาจาจิตกายวาจาจิตมีจิตแน่นอนนะครับจิตมุ่งจะใส่ร้ายนะรู้ทั้งรู้ว่าเขาห้ามพันแล้วอย่างนี้ใช่ไหมและมีใจเป็นโทสะไม่ดีนะครับอย่างนี้
กายวาจาจิต
นำไปให้ด้วยกายก็ได้แม้ไม่ได้พูดอะไรนะนำไปให้ด้วยกายเชื้อเชิญอย่างนี้นะครับนะก็เป็น วาจาก็พูดไปนะเชื้อเชิญเขาฉันและกายวาจานะครับอันนี้ต้องมีจิตอย่างเดียว แต่สิกขาบทนี้มีเวทนาเป็นทุกข์แหละ เพราะโทสะนั้นมีใจมุ่งร้ายนะครับจบการอธิบายทุติยปวารณาสิกขาบท จบนะครับคนนี้นะ
อาจารย์
ครับ ครับ
สงสัยเรื่อง
อ๋
นาเราคืนได้
อครับอันนี้เข้าใจว่าพวกคงจะบัญญัติข้อแรกไปแล้วนะครับ บัญญัติข้อแรกไปแล้วนะ บัญญัติข้อแรกไปแล้วนะครับรูปนี้ก็เลยต้องการที่จะหาเรื่องไง ก็เลยมาติเตียนว่าอ้าวทำไมท่านฉันเสร็จห้ามพันแล้วเนี่ยจึงมาฉันของนี้ไม่ได้เป็นเดนอีกใช่ไหมครับ แสดงว่าเนี่ยต้องบัญญัติข้อปฐมปวารณานั้นไปแล้วนะครับท่านเคยรู้ได้นะ